สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับก็ราคาเดิมเลยนะครับเนาะ องค์ละ500 บาททุกรายการนะครับและวันนี้นะครับมีภาพประกวดมาท้าย EP ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวก็รอรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ รายการที่1นะครับไม่เสียเวลานะครับเนาะองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหนี่ครับพี่ สวยๆแบบนี้ครับขอบหลังมีรอยยุบย่นรอยปิชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเนาะเน้นย้ำกันอีกอย่างหนึ่งนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับเนาะ องค์นี้ครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ราคาหลักร้อยเองนะครับนี่ครับ ขอบมีรอยปินะครับนะขอบมีรอยปินะครับผมโอ้โหดูครับ สวยๆแบบนี้ครับหลักร้อยเองนะครับพี่ นี่ก็เป็นชุดเหมาบ้านคัดพิเศษมาเลยนะครับนะชุดเหมาบ้านมาเลยนะครับ รายการที่1ครับโอ้โหนี่มีรอยปูไตด้วยนะครับ ต่อไปครับ รายการที่2ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อเขียวก้านมะลินะครับเนาะหลังมีร่องรอยนะครับนะนี่ แล้วก็โซนนี้จะออกไปทางหนึกแกล่งนะครับพี่องค์นี้จะออกไปทางหนึกแกล่งเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ออกเขียวก้านมะลินะครับพี่องค์นี้เนาะออกเนื้อเขียวก้านมะลิเลยนะครับ ดูชอบดูถูกใจอย่าลืมทักเข้ามาปิดกันนะครับพี่รบกวนอีกอย่างหนึ่งนะพี่นะ ดู EP ด้วยนะพี่นะ EP จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับเนาะ EP ยังอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพราะว่ายังมีพี่ๆ FC หลายท่านเลยนะครับเนาะ ที่เข้ามาปิดพระนะครับแล้วไม่ได้แจ้ง EP นะครับผมก็หาพระให้ไม่ได้นะครับเนาะองค์นี้นะครับรายการที่2นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ายังมีหลายท่านเลยนะครับที่ ทักเข้ามาปิด แล้วก็ไม่ได้แจ้ง EP นะครับเนาะ เนี่ยครับ EP จะอยู่ด้านล่างนะครับพี่เห็นไหม EP นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยครับ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะต่อไปครับรายการที่3ครับตรงนี้ครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับโอ้โหนี่ครับขอบย่นๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับโอ้โหดูครับ รอยยุบรอยย่นดูเป็นธรรมชาติดีนะครับนะ รอยยุบรอยย่นดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่3นะครับพี่องค์นี้รายการที่3นะครับ นี่ครับโอ้โห ด้านหลังครับพี่หลังนี่จะมีร่องรอยยุบย่นชัดเจนเลยเนาะ นี่ครับ รายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ องค์นี้ครับมีการใช้งานมาบ้างเนาะนี่ครับเนื้อเก่าๆเลยครับ ผิวเปิดเล็กน้อยนะครับพี่องค์นี้ผิวเปิดเล็กน้อยนะครับ มันจะมีคราบลักน้ำเกี้ยงด้วยนะ องค์นี้ครับมีการลงรักน้ำเกี้ยงด้วยนะครับผมมีการลงรักน้ำเกี้ยงด้วยนะครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับขอบตัดนะครับรอยขูดรอยย่นชัดเจนนะครับ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โห รายการที่4นะครับนะรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่อกกระบอกเลยครับเนื้อหนึกนุ่มตังอิ้วนะครับหลัง น่าจะเป็นหลังกาบหมากเนาะเนี่ยโอ้โหรอยยุบรอยย่นสวยเป็นธรรมชาติเลยครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับเนาะ องค์พระนะครับจะมีคราบไข่เนาะองค์พระจะมีคราบไข่นะครับ เนี่ยครับโอ้โหมีคราบไข่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับขอบข้างครับโอ้โห สวยมากเลยครับพี่ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ดูครับพี่หลังวัดระฆังนะครับนะหลังวัดระฆังเลยครับแบบนี้ครับ รายการที่5นะครับรายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ นี่ครับ หลังจะเป็นหลังเรียบครับองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับโอ้โหมีคราบไข่เป็นผลึกขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับ สวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ นี่ครับมีคราบตังอิ้วด้วยนะครับนะมีคราบตังอิ้วด้วยนะครับเนาะ นี่ครับขอบรอยขูดนะครับ นี่ครับตามขอบก็มีรอยยุบรอยย่นนะครับ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โหดูครับพี่มี คราบไข่เนาะคราบลาดำๆนะครับพี่ รายการที่6นะครับนะรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อแตกลายงานะครับอกวีนะครับ หลังเรียบเนาะมีร่องรอยการแตกลายนะครับ นี่ครับมวลสารพระซุ้มกอนะครับอันนี้น่าจะออกไปทางโซนก้นครกเลยนะครับพี่เพราะว่ามวลสารนี่ค่อนข้างเป็นเม็ดๆเลยนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ เนี่ยครับ เนื้อแตกลายด้วยนะครับเนื้อแตกลายแบบนี้เลยครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับพระกำแพงนะครับเนาะ ด้านหลังนะครับนี่ครับโอ้โห รายการที่7นะครับนะรายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่กายภาพองค์นี้ครับเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับเนาะมีคราบลักด้วยนะครับ มีคราบลักสีดำเก่าๆเลยนะครับนะ เนี่ยครับองค์นี้กายภาพนะครับยุบย่นชัดเจนเลยนะครับพี่เนี่ยครับ เดี๋ยวกายภาพเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังก็มีรอยยุบรอยย่นเช่นกันเนาะ กายภาพเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับพี่ เนื้อหาวัดระฆังนะครับที่เก่าถึงยุคแบบนี้เลยครับ รายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่มีเส้นกรอบกระจกเนาะ พุทธศิลป์จะเป็นสุโขทัยนะครับพี่หลังเรียบแตกลายสังคโลกเลยนะครับ องค์นี้ครับออกไปทางโซนเนื้อแกร่งนะครับพี่เห็นไหมมีเส้นกรอบกระจกนะครับ มีเส้นกรอบกระจกเนาะ เกศทะลุซุ้มนะครับอกผายนะครับพี่อกผายนะครับ นี่แล้วก็ยังแตกลายสังคโลกนะครับโอ้โห นี่ครับสวยๆเลยครับ เป็นเนื้อโซนที่ค่อนข้างออกไปทางแกร่งเลยก็ว่าได้เลยนะครับพี่องค์นี้ครับ หลังเรียบแตกลายสังคโลกนะครับพี่องค์นี้หลังเรียบแตกลายสังคโลกนะครับ รายการที่9นะครับมารายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ เอานี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่มีเส้นกรอบกระจกนะครับเนาะเนื้อแตกลายด้วยนะครับหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่หลังกาบหมาก นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับ องค์พระนี่จะแตกลายด้วยเนาะมันจะแตกลายออกไปทางสังคโลกนะครับเนาะ มวลสารนะครับมีพวกแร่เหล็กนะครับ นี่ครับขอบตัดนะครับ ขุดครูสวยๆแบบนี้เลยครับ หลังกลับหมากนะครับ รายการที่10นะครับพี่รายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับเนาะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ด้านขวาองค์พระด้วยเนาะ หลังจะเป็นหลังเรียบครับพี่มีรอยยุบรอยย่นตามธรรมชาติดีครับขอบตัดครูดสวยเลยครับ องค์นี้ก็จะมีคราบไข่ขึ้นเนาะองค์นี้คราบไข่ มีคราบไข่ขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ กายภาพเนาะหนึกนุ่มนวลตาดีนะครับพี่องค์นี้ครับหนึกนุ่มนวลตาเลยครับ พระพักก็กลมเป็นผลมะตูมนะครับเกศทะลุซุ้มครับ นี่ขอบตัดรอยครูดย่นชัดเจนนะครับ หลังเรียบเนาะองค์นี้หลังเรียบนะครับ รายการที่11นะครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ เอานี้ครับแตกลายงานนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ อกกระบอกนะครับพิมพ์ใหญ่ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะมีส่วนผสมของตังอิ้วเห็นได้ชัดเลยนะพี่นะเนี่ยบริเวณนี้นะครับ มวลสารก็ชัดเจนด้วยนี่เห็นไหมพระซุ้มกอนะครับโอ้โหดูครับพี่ แตกลายสวยๆแบบนี้เลยครับ มวลสารชัดเจนแบบนี้ด้วยนะครับพี่ นี่ครับมวลสารพระซุ้มกอนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่12ครับพี่แตกลายงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ศอกจักรแลด้านซ้ายยกสูงกว่าด้านขวาเล็กน้อยนะครับพระพักกลมเป็นผลมะตูมเนาะ หลังแตกลายสังคโลกครับโอ้โหนี่ครับ เนื้อโซนแกร่งนะครับพี่เนื้อก็จะออกไปทางโซนแกร่งเลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ พิมพ์ทรงสวยคมชัดเจนนะครับพี่ร่องแขนลึกดีครับร่องแขนลึกดีนะครับ นี่ครับ เนื้อแกร่งๆเลยนะครับพี่วัดระฆังนะครับผม นี่รอยยุบรอยย่นด้านข้างก็มีนะครับ หลังเรียบเนาะหลังเรียบแตกลายสังคโลกครับนี่ครับโอ้โหแตกลายเล็กๆแบบนี้เลยนะครับพี่ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยครับพี่เนื้อแกร่งๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ JD เล็กนะครับมีคราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับโอ้โหนี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ สังคติคมๆเลยนะครับนะองค์นี้สังคติคมๆเลยเนาะ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับพี่มีคราบไข่คราบผลึกขึ้นแบบนี้เลยครับแล้วมีตุ้มตรงกลางเกศด้วยนะครับ เกศนะครับโยกไปทางขวาองค์พระเล็กน้อยนะครับ บางคนก็เรียกเจดีโยนะครับพี่ เจดีเล็กเจดีโยนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับ องค์นี้รายการที่14นะครับพี่รายการที่14ครับหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ นี่ครับโอ้โห รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับองค์นี้ครับเป็นวัดเกต7ชั้นอกตันนะครับเนื้อแตกลายงานนะครับพี่ หลังก็เรียบเนาะเนื้อจะออกขาวนวลนะครับพี่มีความหนึกแกร่งอยู่ในตัวเลยนะครับ นี่ครับเนื้อแตกลายแบบนี้เลยนะครับพี่โอ้โหดูครับ วัดเกตนะครับนะ นี่ครับเนื้อแตกลายแบบนี้ด้วยครับสวยมากเลยครับพี่หายากมากนะครับนะแบบนี้ครับ นี่ครับเนื้อโซนแบบนี้นะครับเนาะโอ้โห ใครได้เป็นเจ้าของนะครับถือว่าเป็นบุญมากเลยนะพี่นะ นี่ครับดูด้านหลังครับ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับ ดูมวลสารมีเห็นนะครับรายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่วัดเกต7ชั้นอกตันนะครับเนื้อแตกลายแบบนี้เลยครับ หลังก็ เป็นหลังเรียบเนาะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์7ชั้นอกตันนะครับพี่พิมพ์7ชั้นอกตันเนาะ วัดเกตนะครับพี่ใครชอบวัดเกตปิดกันเข้ามาได้เลยครับ รายการที่16นะครับพี่องค์นี้ครับรายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นี่ครับเนื้อหา ยุบย่นแบบนี้เลยเนาะ เก่าๆแบบนี้เลยครับนี่ด้านหลังก็ยุบย่นนะครับโอ้โหขอบตัดนี่สวยมากๆเลย ดูเป็นธรรมชาติดีเนาะ เนี่ยครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ซอกจักรแลด้านขวาเนาะสูงเล็กน้อยนะพี่นะซอกรักแร้จักรแลนะครับแม่ลิ้นพันกันเลยซอกรักแร้ด้านซ้ายนะครับสูงกว่าเล็กน้อยนะครับพี่ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับมีเส้นแซม2เส้นด้วยนะครับพี่ นี่ครับเนื้อหาเก่าๆถึงยุคเลยครับโอ้โหดูขอบนะครับพี่ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยครับ ด้านหลังก็มีรอยยุบรอยย่นนะครับนะ ตรงนี้ครับรายการที่17นะครับต่อไปครับรายการที่18ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับเนื้อหาวัดระฆังเนาะมีการลงรักมาด้วยครับ โอ้โหแล้วมวลสารนะครับแก่แบบนี้เลยครับ เนื้อหาแก่มวลสารนะครับพี่ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับรายการที่18ครับ มีตุ้มกลมๆกลางเกตนะครับนี่ครับมีมวลสารพระซุ้มกอนะครับ แล้วก็เม็ดกรวดมวลสารอื่นๆอีกมากมายเลยครับครบเครื่องเรื่องมวลสารเลยเนาะ พิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้ครับ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ มีตุ้มกลมๆด้วยนะครับองค์นี้ครับ รายการที่18นะครับนะรายการที่18นะครับนี่ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ เอานี่ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนื้อเขียวก้านมะลิเนาะหลังเรียบนะครับพี่ ตรงนี้จะออกไปทางโซนหนึกแกล่งนะครับนะหนึกแกล่งครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่โอ้โหนี่ครับใครชอบพิมพ์แบบนี้ครับปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ครับจะออกไปทางโซนเนื้อเขียวก้านมะลิเลยนะครับ นี่ครับขอบตัดก็สวยนะครับพี่ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ นี่ครับโอ้โหรายการที่19นะครับพี่รายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับมีอีกหนึ่งองค์ครับเกศบัวตูมนะครับเนื้อเขียวก้านมะลิเนาะ หลังเรียบนะครับพี่หลังเรียบนะครับ นี่ครับพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเนาะน่าเก็บมากๆเลยนะครับพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์นี้เนาะ นี่ครับหูบายสีนะครับพี่เป็นหูบายสีนะครับ ขอบตัดรอยครูดรอยย่นชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ รายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ เอานี่ครับเป็นเกศบัวตูมนะครับนะองค์นี้จะออกขาวนวลงาช้างเนาะหนึกแกล่งนะครับขาวนวลงาช้างหนึกแกล่งครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่น่าเก็บเลยนะครับ หูบายสีนะครับพี่หูบายสีนะครับ มีมวลสารพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยครับ ขอบตัดรอยครูดรอยย่นเนาะเนื้อจะออกไปทางโซนหนึกแกล่งนะครับพี่ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับหลังเรียบเนาะองค์นี้นะครับหลังเรียบนะครับ รายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับ นี่ครับเกศบัวตูมนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ นี่ครับเนื้อขาวนวลงาช้างเลยเนาะนึกแกล่งนะเนื้อนึกแกล่งนะครับพี่ พิมพ์ทรงสวยชัดเจนนะครับนะองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับพี่ที่น่าเก็บนะครับเป็นหูบายสีเนาะ มวลสารซุ้มกอนะครับ โอ้โหชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับขอบตัดโอ้โหนี่เห็นมวลสารชัดเจนนะครับพี่ ดูไม่ทันยังไงนะครับเนาะทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ เอานี้ครับรายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับนี่ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับที่เนื้อหนึกนุ่มนะครับ หลังก็จะมีร่องรอยด้วยเนาะ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับถือว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับพี่ นี่ครับเนื้อหาก็จะออกน้ำตาลเนาะ ก็แก่ตั้งอิ้วนั่นเองนะครับพี่เนื้อแก่ตั้งอิ้วนะครับหนึกนุ่มเนาะ นี่ครับโอ้โห รายการที่23ครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับอีกหนึ่งองค์ครับเนื้อ แก่ตังอิ้วเนาะได้มาจากบ้านเดียวกันเลยครับนี่ครับหลังเรียบนะครับ ให้ดูเลยนะครับพี่ลงกล้องนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับเนื้อหนึกนุ่มตังอิ้วนะครับ เนี่ยครับมวลสารก็ชัดเจนเลยนะพี่มวลสารชัดเจนแบบนี้นะครับ พร้อมกรอบนะครับหลัง ดูด้านหลังต่อเลยครับ หลังก็จะมีความหนึบนุ่มของตังอิ้วด้วยเนาะ นี่ครับมีเม็ดดำนะครับผงขี้เถ้าใบลานนะครับนี่มวลสารซุ้มกอก็มีนะครับ รายการที่24ครับ ต่อไปครับรายการที่25นะครับ นี่ครับ ขออนุญาต ให้ดูรูปก่อนนะครับพี่นี้จะไม่มีกรอบนะครับเนาะเพราะว่าผมยัง พอดีประกวดได้มาแล้วก็ไปถ่ายรูปมาเนาะแล้วก็ยังไม่ได้สั่ง ทำเข้ากรอบนะครับนี่ให้ดูองค์พระก่อนนะครับว่าความสวยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหดูอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับได้ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพระของผมเองนะครับนี่ นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับจังหวัดกรุงเทพนะครับนี่รายการที่190ของคุณปฏิภาณนะครับอันนี้ประกวดที่นี่ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพิโลกนะครับก็ประกวดเมื่อปีที่แล้วนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูองค์พระกันบ้างนะพี่นะ นี่รายการที่25นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องหน่อยเนาะ นี่ครับ190นะพี่นะรายการ190นะครับ ให้ดูองค์พระเลยนะครับตรงกันแน่นอนนะครับพี่ อันนี้ผมก็กะได้มาเข้ารูปนะครับในกะจะติดตามที่ผมเคยติดไว้เนาะเนี่ยหลังกรอบรูปนะครับก็มีกระดาษกาวพร้อมแปะนะครับหรือจะไม่ติดก็ได้นะ ห้อยแต่รูปอย่างเดียวนะครับเนี่ย เอาแบบห้อยแต่รูปอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมองค์เดียวกันนะครับดูจุดดำๆตรงนี้ครับตรงใกล้ๆสันแข้งนะครับ นี่มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อหาดีกว่านะครับ อยากให้ดูมากเลยครับพี่องค์นี้ครับโอ้โห ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ องค์นี้จะมีค่าแป้งนวลๆเนาะมีเส้นสีธนะด้วยนะครับนะมีเส้นสีธนะด้วยนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ได้ติดรางวัลนะครับโอ้โหดูขอบตัดสวยๆเลยครับ เห็นไหมมีร่องรอยปีแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับรอยปีแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะรายการที่25ครับเอาไป 1,300 บาทนะครับพี่พร้อมใบประกาศเลยนะครับนะพร้อมใบประกาศเลยนะครับ 1,300 บาทนะครับ นี่เป็นผ้าของผมเองเลยเนาะ ต่อไปครับรายการที่26นะครับ เดี๋ยวนะครับต้องแหงนกล้องนะครับ26ครับนี่ครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังครับโอ้โหดูรูปนะครับพี่เห็นไหม นี่ดูรูปนะครับอันนี้ผมก็เพิ่ง ถ่ายมานานแล้วล่ะพี่แต่ก็เพิ่งหาเจอนะครับเพิ่งหาเจอเห็นไหม เนี่ยดูเนื้อหานะครับพี่เนื้อหาวัดระฆังเลยนะเห็นไหมดูเนื้อหานะครับโอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ สมเด็จพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับ โฆสิตารามจังหวัดกรุงเทพรายการที่240นะครับ240นี่ครับ240นะครับอันนี้ เนี่ยของคุณปฏิภาณก็ของผมเองนะครับอันนี้ประกวดที่นนทบุรีนะครับปีที่แล้วเนาะ เนี่ยครับณศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติโซน B นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาองค์พระกันบ้างนะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะให้ดูด้วยนี่ ดูจากในรูปแล้วว่าสวยแล้วนะพี่นะเดี๋ยวลองเอาลงกล้องไปนะครับโอ้โห เนื้อแบบ สมควรแล้วนะพี่นะที่ได้ชนะการประกวดเนาะนี่ดูนะตำหนินี่มีจุดมวลสารตรงนี้นะครับ นี่มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะเดี๋ยวขออนุญาตพลิกซ้ายขวาก่อนนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบมีรอยยุบรอยย่นเนาะ โอ้โหนี่ครับงามเหลือๆเลยนะครับพี่ พิมพ์เจดีย์วัดระฆังครับโอ้โหดูครับ เห็นไหมครับพี่นี่มีเม็ดกรวดต่างๆนะครับเนาะเนื้อหนึกนุ่มนะครับนะเนื้อหนึกนุ่มนวลตาดีนะครับ ขอบข้างครับโอ้โห นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับหลังเรียบเนาะ อันนี้ก็เอาเท่ากันนะครับพี่ราคา 1,300 บาทนะครับนะ ราคา 1,300 บาทนะครับโอ้โหดูครับพี่พระสวยมากนะครับเนี่ยเห็นไหม รายการที่26นะครับพี่พร้อมไปเลยนะครับ 1,300 บาทนะครับเนาะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ